ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับออกแคมเปญส่งท้ายปีนะครับด้วยเงินฝากทองพันชั่งรับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันทีนะครับในวันที่ฝากคือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเงื่อนไขกันเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด หรือวันที่ลงคลิปวันนี้นะครับถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด หรือจนกว่าธนาคารจะปิดรับการฝากนะครับสามารถที่จะไปฝากได้ที่ธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแคมเปญเงินฝากทองพันชั่งรับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันที สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับผลิตภัณฑ์ฝาก แปด เดือนให้อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเงื่อนไขบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและต้องเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศเปิดบัญชีนะครับเงินฝากเจ้าของคนเดียวเท่านั้นนะครับหนึ่งคนต่อหนึ่งบัญชีไม่รับเปิดบัญชีฝากร่วมฝากขั้นต่ำครั้งละ หนึ่งแสน บาทรวมฝากสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทต่อรายรับฝากเฉพาะสาขาที่เจ้าของบัญชีเท่านั้นนะครับปรนะครับลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยทันใจนะครับและเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศทรสิบสี่และเป็นบัญชีเจ้าของคนเดียวที่มีสถานะบัญชีปกตินะครับสามารถใช้สมุดเงินฝากเล่มเดิมเพื่อฝากเงินฝากทองพันชั่งแปดเดือนต่อได้นะครับโดยไม่ต้องเปิดบัญชีเงินฝากเล่มใหม่นะครับสามารถรับฝากได้ตั้งแต่วันนี้นะยี่สิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกแปดเลยทีเดียวหรือธนาคารจะแจ้งการปิดการรับฝากนั่นเองนะครับก็ลองดูนะเป็นแคมเปญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับใครสนใจนะครับลองดูนะขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรมาณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน Channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ